หัวเราะทีหลัง <laughs> ดังกว่าญี่ปุ่นเดินเกม EV นำเข้ารถจากจีนเน้นบริการหลังการขายซึ่งเป็นจุดอ่อนของค่ายรถจีนหวังทวงบัลลังก์คืนฟังแล้วน่าสนใจเรื่องราวจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง รถไฟฟ้าของคุณไม่ควรถูกมองข้าม The Next Shine and Shield มือหนึ่งด้านการปกป้องสีรถ ทั้งเคลือบแก้ว เคลือบเซรามิก ติดฟิล์มกันรอย ติดฟิล์มสีครบวงจรในที่เดียว รถที่คุณรักควรได้รับการดูแลอย่างมืออาชีพกับ The Next Shine and Shield เราเข้าสู่รายการข่าวรอบโลก EV กับ Daily EV นะครับ อัปเดตข่าวสารเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว พบกับผมเวลอีกเช่นเคย หากพูดถึงสมรภูมิตลาดรถยนต์ในประเทศไทยนะวันนี้นะมองไป 2-3 ปีที่ผ่านมา ตลาดที่กำลังเติบโตมากที่สุดก็คือตลาดรถยนต์พลังงานใหม่หรือพลังงานไฟฟ้านี่เองนะครับซึ่งสิ่งที่ทำให้จุดพลุนะตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราเติบโตแบบก้าวกระโดดนั่นก็คือนโยบายส่งเสริมด้านยานยนต์ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็น EV 3.0 นะที่มีเงินส่วนลดให้ถึง 150,000 บาทและ EV 3.5 นะก็คือให้คันละ 100,000 บาทนะลดไปในราคารถเลยนะครับทำให้ราคาเข้าถึงได้ง่ายและค่ายที่ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับก็คงไม่เถียงนะก็คือค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนซึ่งวันนี้ก็ตบเท้ากันเข้ามานะนับ10กว่าแบรนด์นะวันนี้มันน่าจะเป็น 10-20 แบรนด์โดยเฉพาะรถที่ราคาไม่เกิน2ล้านนะครับโดยมีผู้ชนะนะที่เรียกว่ายอดจดทะเบียนเยอะที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้านะก็คือค่าย BYD นี่เองนะครับที่ต้องบอกว่ามียอดจดทะเบียนเนี่ยสัดส่วนนะ 68% ด้วยกันนะครับซึ่งถ้าเรามาดูยอดจดทะเบียนนะในช่วง3ปีที่ผ่านมานะครับปีแรกที่มีเงินสนับสนุนนะครับก็ต้องบอกว่ามียอดจดทะเบียนประมาณเกือบ 20,000 คันแล้วก็ปี 2566เนี่ยอยู่ที่ 76,000 คันแล้วก็ปีที่แล้วนะครับ2567เนี่ยประมาณ 70,000 คันนิดๆนะครับแต่ในปีนี้นะฮะบอกยอดจดทะเบียนสะสมเนี่ย5เดือนนะปาไป 50,000 แล้วนะครับและคาดว่าปลายปีนี้เนี่ยถ้าอย่างดีนะฮะก็คืออาจจะแตะไปถึง 100,000 คันได้แต่ถ้าจะบอกว่าอย่างช้าอย่างเร็วเลยนะฮะก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 7-8 หมื่นคันนะครับซึ่งจะเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้ากำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับหลายคนก็มองนะว่าการเข้ามานะไอ้พายุของ EV เนี่ยพอมันได้เงินสนับสนุนนะโอ้โหค่ายจีนเนี่ยอย่างกับพายุทำตลาดตุ้มๆๆทำตลาดลดราคาในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาหลายคนก็เปลี่ยนสนใจเฮ้ยอยากใช้ EV เพราะมันประหยัดแต่ปัญหาที่เจอณวันนี้เลยนั่นก็คือเรื่องของบริการหลังการขายนี่เองนะครับเขาบอกว่าเนี้ยตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเรานะถ้าเปรียบเทียบนะเหมือนคนกำลังเล่นกล้ามเหมือนฉีดสเตียรอยด์เร่งทำตลาดตุ้มตุ้มตุ้มอัดแคมเปญเข้าไปลดราคาเข้าไปตีหัวเข้าบ้าแต่ว่าเรื่องของความยั่งยืนก็ยังเป็นคำถามว่าเฮ้ยต่อให้เกิดโรงงานแล้วแต่ทำไมปัญหาอะไรยังมีอยู่ปัญหาบริการหลังการขายเรื่องการซ่อมต้องรอนานนะเป็นเดือนเดือนผ่อนกุญแจนะยิ่งเจอปัญหาอย่างเคสเนต้าเข้าไปเนี่ยความเชื่อมั่นก็ยิ่งระส่ำระสายโดยเฉพาะค่ายรถยนต์จีน ซึ่งหลายคนบอกว่าอยากใช้รถยนต์ไฟฟ้านะแต่ตอนนี้มันมีตัวเลือกแค่ค่ายจีนนะจะหันไปค่ายญี่ปุ่นก็ราคาแพงหูฉี่เลยนะครับเพราะญี่ปุ่นส่วนใหญ่นะครับจะผลิตรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือบริษัทแม่นะที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็นำเข้ามาในประเทศไทยเจอภาษีนำเข้านะครับกลายเป็นว่าราคานี่แพงนะผมจำได้อย่างเคสนิสสันลีฟนะที่เป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกของค่ายญี่ปุ่นเอามาทำตลาดโอ้โหนิสสันลีฟนะเปิดมา1.9 ล้านนะครับเจอ MG ZS EV นะตอนนั้นปี 2019 นะ1.2 ล้านเท่านั้นเองนะครับโอ้โหนิสสันลีฟนี่แทบจะลีฟเลยนะก็เลยกลายเป็นว่าค่ายรถจีนเนี่ยทำราคาเข้าถึงได้ง่ายนะซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้มีเรื่องของตัวเงินสนับสนุนนะฮะหรือตัว EV 3.0 นะครับแต่ตอนนั้นเองเราบอกว่าทำไมค่ายรถจีนทำราคาเข้าถึงได้ง่ายนะครับนั่นก็มีเรื่อง FTA นี่เองนะครับ FTA คืออะไรหลายคนอาจจะพอรู้แล้วนะครับ FTA คือข้อตกลงนะครับ Free Trade Agreement นะข้อตกลงทางการค้าระหว่างประเทศไทยและประเทศจีนนะครับอย่างในอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยจำได้ตอนที่ทำข้อตกลงเขาก็จะเอาดูบทเขาเรียกว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมานะถ้าอุตสาหกรรมรถยนต์เขาก็จะชวนค่ายบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยไปทำ FTA ด้วยกันนะแน่นอนญี่ปุ่นเขาก็มองแค่เรื่องของ Hybrid Plug-in Hybrid นะแต่ไม่ได้มองว่าเป็นไฟฟ้านะว่าไฟฟ้ามันไม่น่าจะเกิดนะครับแต่จีนนะเห็นว่าเฮ้ยไฟฟ้าเนี่ยมันกลายเป็นเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมใหม่นะที่ทำให้เขาขึ้นมาเป็นผู้นำได้ในปัจจุบันนะครับแถมนะฮะตอนที่ทำ FTA นะฮะเขาก็บอกว่ารถ EV นับอยู่ในหมวดของเครื่องใช้ไฟฟ้าภาษีนำเข้า 0% นะครับนะฮะนี่กลายเป็นช่องว่างนะทำให้ค่ายรถจีนนะนำรถเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยโดยราคารถไฟฟ้าจีนเนี่ยบอกว่าเข้าถึงได้ง่ายจริงขนาดไม่มีเงินอุดหนุนนะฮะยังทำออกมาได้ดีนะราคาน่าสนใจมากๆเลยเทียบกับค่ายญี่ปุ่นแล้วนะเจอภาษีนำเข้าเรียกได้ว่าโอ้โหต้อง 20-30% ราคาเลยโดดไปล้านปลายเลยนะครับซึ่งตรงนี้แหละฮะจะเห็นว่าอย่างค่ายจีนเองเนี่ยถ้าจะทำรถไฮบริดเนี่ยทำไม่ได้นะต้องมาผลิตในประเทศไทยเพราะก็โดนเรื่องของกำแพงภาษีนะครับไอ้ตัว FTA หรือภาษีนำเข้านี่เองนะครับก็ทำให้จีนเนี่ยนะได้เปรียบเรื่องของการทำตลาดรถ EV ในบ้านเราซึ่งญี่ปุ่นก็แอบแค้นนะโอ้โหแม่งเป็นรูรั่วเข้ามากันรัวๆหลายค่ายเลยนะครับซึ่งวันนี้นะฮะไอ้ความได้เปรียบตรงนี้ญี่ปุ่นก็เลยทำการศึกษานะฮะและกำลังจะใช้ช่องทางนี้นะกลายมา turn มาทำตลาดรถไฟฟ้าญี่ปุ่นในบ้านเราโอ้โหฟังแล้วเหมือนหนามนี้เอามายอกมาใส่ตัวเองซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่านะครับญี่ปุ่นเองหลังๆเนี่ยถ้าใครติดตามดูนะครับค่ายรถญี่ปุ่นเองเนี่ยเริ่มมีการจับมือกับค่ายรถจีนนะครับโดยจุดเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกว่าญี่ปุ่นนะครับอยากทำตลาดรถยนต์ในประเทศจีนซึ่งการทำตลาดในประเทศจีนนะยุคที่ประเทศจีนเปิดให้อุตสาหกรรมยานยนต์ต่างชาติเข้ามาลงทุนนะครับอย่างโตโยต้าฮอนด้านะครับมาสด้านิสสันนะแน่นอนการที่คุณจะทำตลาดรถในประเทศจีนได้เนี่ยคุณจะต้องมี partner นะหรือบริษัทนะสัญชาติจีนถือหุ้นด้วยนะครับคนละครึ่งอย่างน้อยนะซึ่งมันก็เลยเกิดการจับมือเกิดการเรียนรู้ know how knowledge ซึ่งกันและกันนะครับในยุคของรถน้ำมันรถไฮบริดจนมาถึงยุคของรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าบริษัทค่ายจีนทั้งหลายเริ่มมี know how มีเทคโนโลยีแพลตฟอร์มของตัวเองนะครับกลายเป็นว่าจาก joint venture นะฮะเป็นผู้รับจ้างผลิตวันนี้กลายเป็นผู้ ขายเทคโนโลยีแพลตฟอร์มให้ญี่ปุ่นเสียแล้วนะครับซึ่งญี่ปุ่นก็เลยเกิดการจับมือเกิดเป็นรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆนะโดยอาศัยนะครับ supply chain ของบริษัทจีนนะซึ่งก็มีแพลตฟอร์มมีเทคโนโลยี supply chain แบตเตอรี่ชุดมอเตอร์ซึ่งราคาถูกอยู่แล้วบวกกับความเป็นเทคโนโลยีของญี่ปุ่นนะเรื่องของช่วงล่างนะ engineering ทั้งหลายนะดีไซน์ branding DNA และความเชื่อมั่นนะออกมาทำตลาดรถไฟฟ้านะครับกลายเป็นว่าวันนี้นะตลาดรถไฟฟ้าแบรนด์ญี่ปุ่นขายดีในประเทศจีนเพราะอย่าลืมนะว่าคนจีนไม่ใช่ทุกคนที่จะอยากซื้อรถ EV แบรนด์ประเทศตัวเองนะครับอารมณ์เหมือนผีเห็นผีนะสินเสมอกันนะรู้กันว่าเดี๋ยวมึงก็ต้องหมกเม็ดมาเดี๋ยวมึงก็ต้องทำออกมาได้ไม่ 100% และก็ต้องเอามาขายก่อนนะสไตล์จีนนะไม่ต้องรอพร้อมนะถ้าเป็นญี่ปุ่นนี่ test แล้ว test อีกนะพี่จิมมี่เคยบอกนะ test แล้ว test อีกโอ้ test จนไม่รู้ว่าจะขายเมื่อไหร่นะนี่แหละนี่คือความเชื่อมั่นนะครับซึ่งหลายคนที่มีกำลังนะโดยเฉพาะจีนเนี่ยเขามีกำลังเขาก็จะไปซื้อแบรนด์ญี่ปุ่นที่มีความเป็นพรีเมียมมีความเชื่อมั่นมากกว่าทำให้ตลาดรถไฟฟ้าแบรนด์ญี่ปุ่นซึ่งแพงกว่าแบรนด์จีนในประเทศจีนเองเนี่ยต้องบอกว่าขายได้ทำตลาดได้เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ญี่ปุ่นก็เริ่มมองว่าเฮ้ยวันนี้ไหนๆเริ่มผลิตรถ EV ในประเทศจีนได้นะครับก็อยากมาทำตลาดในโซนอาเซียนโดยใช้สิทธิ์ FTA บ้างไทยกับจีน ซึ่งหากเรามองตลาดรถ EV ในประเทศไทยนะวันนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าวันนี้เขาเหมือนอาศัยมือค่ายรถจีนนะทำตลาดไปก่อนใช่ไหมได้เรียนรู้ได้ศึกษาตลาดก็เห็นว่าวันนี้หลายคนมาพูดถึงแบรนด์จีนนะโดยเฉพาะปีนี้เราเห็นชัดเจนนะครับเพราะรถขายไปแล้วร่วมเกือบ3ปีนะปีนี้เข้าปีที่3แล้วนะครับก็เห็นว่ามันมีปัญหาที่ถูกหมกเม็ดนะฮะเรื่องของหลังการขายนะความเชื่อมั่นความทนทานทั้งหลายปัญหาความเสถียรตัวรถนะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับจีนยังทำได้ไม่ดีนะและกลายเป็นช่องว่างที่ทางญี่ปุ่นก็มองอยู่ว่าถ้าเราทำได้ถ้าเรามีช่องทางอยู่แล้วเราสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศไทยมานานถ้าวันนี้เราจะทำตลาดรถ EV แบรนด์ญี่ปุ่นยอมจ่ายแพงหน่อยนะฮะแต่ไม่ต้องมาจุกจิกเนี่ยคนจะยอมจ่ายไหมซึ่งผมเชื่อว่าคนยอมจ่ายนะครับกลายเป็นกลยุทธ์2ทางของประเทศญี่ปุ่นนะที่จะนำรถ EV ที่ผลิตในจีนนะก็คือใช้เทคโนโลยีใช้แพลตฟอร์มจากจีนที่จีนทำได้ถูกนะมาบวกกับ DNA เชิง Engineering ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับ Suspension ความเป็น Engineering ความทนทานดีไซน์แล้วก็เรื่องของ user experience ในรถเนี่ยซึ่งญี่ปุ่นทำได้ดีอยู่แล้วนะถึงแม้กระดาษปิดแบรนด์ก็ยังรู้ว่าเป็นแบรนด์อะไรเขาจะเอาตรงนี้มาทำตลาดในบ้านเรานะครับเรามาดูกันว่ามีค่ายไหนกันบ้างซึ่งก็บอกว่าปลายปีนี้มีมาเปิดตัวในบ้านเราแน่นอนเตรียมลุ้นกันได้เลยนะสำหรับใครที่เป็นสาวกบอกว่าเบื่อรถจีนแล้วความเชื่อมั่นไม่ได้หลังการขายน่าปวดหัวผมบอกเลยว่าญี่ปุ่นเตรียมรบมานะเตรียมกองทัพมาแล้วแล้วกันเอามาเริ่มกันที่แบรนด์แรกนะที่หลายคนรู้กันนะกับก็คือแบรนด์ Mazda นี่เองนะครับซึ่ง Mazda ส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะเข้าร่วมสมรภูมิตลาดรถ EV ในประเทศไทยนะครับเขามีการจับมือกับทางฉางอันในประเทศจีนนะครับในการใช้แพลตฟอร์มอย่างเจ้าตัว Deepal L07 นะฮะมาผลิตเป็นเจ้าตัว Mazda 6e นะครับแล้วก็เตรียมมาทำตลาดในประเทศไทยนะสำหรับรถเก๋งไฟฟ้าไซส์กลาง ซึ่งบอกว่าทำออกมาได้สวยมากๆเลยมีทั้งขุมพลังไฟฟ้าแล้วก็ EREV นะแต่ผมคิดว่าในเบื้องต้นก็คงเอามาแค่เฉพาะไฟฟ้าอย่างเดียวเพราะวันได้สิทธิ์ FTA นะครับเตรียมมาทำตลาดในบ้านเรานะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องดีนะฮะและล่าสุดนะครับเขาไม่ได้แค่มีแค่ 6e นะยังมีเจ้าตัว EZ60 นะที่เป็น SUV ไฟฟ้าไซส์กลางเช่นกันนะก็คือไซส์ CRV นะตัวนี้ก็คือใช้แพลตฟอร์มของเจ้าตัว S07 นะมาทำเป็นไฟฟ้าออกมานะอารมณ์เหมือน CX-5 นะครับแต่อันนี้เป็น Mazda ไฟฟ้าทั้งคันเลยนะทำออกมาหูหลายคนบอกว่าสวยมากๆนะและกระแสตอบรับในประเทศจีนโคตรดีเลยนะฮะเพราะหลายคนบอกว่าโอ้รถจีนแม่งสวยแต่รูปจูบไม่หอมนะไอ้นี่สวยด้วยทนด้วยช่วงล่างดีด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่า Mazda ทำได้ดีนะครับตามมากันด้วยแบรนด์ที่ 2 เลยแล้วกันนะครับแบรนด์ที่2เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นเจ้าแรกๆนะที่บุกเบิกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ญี่ปุ่นในประเทศจีน ซึ่งก็ทำให้หลายค่ายนะทำออกมาตามกันนะนั่นก็คือ Honda นะมีการเอาเจ้าตัว HRV นะแพลตฟอร์มรถน้ำมันมาทำเป็นไฟฟ้านะกับเจ้าตัว EN1 นะครับผมไม่รู้ว่าที่จีนเรียกอะไรนะแต่ปัจจุบันก็คือโฉมของ EN1 นะเราเห็นว่าที่เขามาเปิดตัวท้องก็จะห้อยๆหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้ถูกดีไซน์มาสำหรับเป็นแพลตฟอร์มรถไฟฟ้ามันเป็นแพลตฟอร์มรถน้ำมันและเอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไป ก็เลยเอามาลองทำตลาดซึ่งบ้านเราไม่ได้ขายนะเอามาให้เช่าเอามีขายเปิดตัวมาแต่ตอบรับไม่ค่อยดีนะฮะเดี๋ยวบอกว่าไม่ขายขายแล้วกันแต่ราคามันไม่ไหวแล้วก็เทคโนโลยีมันเก่านะครับซึ่งเขาก็เตรียมจะรุกตลาดด้วยรถตัวใหม่นะตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มไฟฟ้านะครับ Honda เองนะก็มีการจับมือกับบริษัท GAC นะครับหรือกวางโจว Automotive Corporation นะหรือแบรนด์ Aion ซึ่ง GAC ก็มีหมวกหนึ่งก็คือเป็น OEM ผลิตให้ด้วยเขาก็เลยผลิตให้ Honda นี่เองนะอย่างเจ้าตัวใหม่ที่ผมว่าน่าใช้มากๆกับ Honda นะไม่ว่าจะเป็นตัว P7 และ S7 นะครับเขาเรียกว่าเป็นรถ SUV crossover นะฮะแล้วก็เจ้าตัว SUV แบบเต็มไซส์นะฮะ C segment เนี่ยทำออกมาแล้วดูว่าดูน่าใช้นะฮะเพราะว่าเทคโนโลยีตอนนี้เขาบอกว่าใช้แพลตฟอร์มเดียวกับเจ้าตัว Aion V เลยนะวิ่งได้ประมาณ 400 จนถึง 600 กว่าโลนะทำได้แล้วนะเพราะอย่าลืมว่า GAC Aion เนี่ยช่วงล่างทำออกมาดีมากๆ วันนี้พอผลิตรถใน Honda เนี่ยก็เลยมั่นใจแถมมี Honda เข้าไปทำ Engineering ทำเรื่องดีไซน์เรื่อง User Experience อีกก็ทำให้ขายได้ไม่ยากเย็นอาจจะมีลุ้นปลายปีเดี๋ยวรอดูกัน มาค่ายที่3นะครับกับนิสสันนะครับนิสสันเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหย่ำแย่ไปตามๆกันนะเพราะว่าไม่ได้มี product อะไรใหม่นะครับเริ่มจะมีไอตัวเซเลน่าเข้ามาเนี่ยผมว่าอ่ะโอเค product segment มันยังไม่มีใครทำตลาดรถตู้ไซส์นี้นะฮะก็ทำออกมากระแสตอบรับก็ถือว่าดีในระดับหนึ่ง ซึ่งล่าสุดนะก็มีการจับมือกับตงฟงในประเทศจีนนะอย่างที่ใครเห็นในงานเซี่ยงไฮ้นะมีทำรถกระบะนะตัว Frontier Pro เอ้ยทำออกมาดีไซน์สวยมากนะครับและตัวที่น่าสนใจมากๆนะที่ขายดีของนิสสันในประเทศจีนนะก็คือเจ้าตัว N7 นะครับเป็นรถเก๋งซีดานไซส์กลางนะครับโอ้โหต้องบอกว่าทำออกมาเนี่ยทั้งดีไซน์รูปโฉมและขุมพลังนะทำออกมาได้ดีมากๆไม่ดูแก่นะดูวัยรุ่นมากขึ้น ซึ่งเขาบอกว่าเตรียมจะตลาดในส่วนของอาเซียนด้วยนะว่าอาเซียนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาไฟฟ้าเข้ามานะครับกับเจ้าตัวนิสสัน N7 ส่วนตัว Leaf เดี๋ยวอาจจะมีลุ้นนะใช้แพลตฟอร์มของตงฟงเช่นกันนะฮะก็ต้องมารอติดตามดูกัน หวังว่าคราวนี้คงจะไม่ Leaf อีกนะ มาถึงค่ายสุดท้ายนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะก็คือ Toyota นี่เองนะครับกับเจ้าตัว Toyota BC4X นะครับซึ่งเคยมาทำตลาดในบ้านเรานะขายอย่างกับรถ OTOP นะขายแบบใครเห็นนี่แทบจะยกมือไหว้นะเป็น rare item มากๆ อย่าได้ชนนะชนนี่อะไหล่รอนานนะเพราะว่ามีจำนวนน้อยคันมากๆเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะ Toyota ก็เตรียมมานะฮะจะก็คือเขามีการจับมือกับ GAC และ FAW นะครับซึ่งถ้าเป็นตัวใหม่นะ BC4X เห็นเขาบอกว่าเขาจะเอามา ทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะมีการเพิ่มสเปคปรับสเปคให้เรื่องการชาร์จเร็วขึ้นแบตเตอรี่วิ่งได้ไกลขึ้นนะครับประสิทธิภาพการใช้งานดีขึ้นนะฮะซึ่งก็ใช้ของ GAC เป็นหลักนะครับก็เห็นว่าโอ้ GAC เนี่ยโหดเหมือนกันนะทำรถให้ Toyota ด้วยนะครับในจีนเองเนี่ยเขามีหลายรุ่นที่ขายดีนะของ Toyota นะไม่ว่าจะเป็น BZ3 BZ5 นะครับแล้วก็มี BZ7 นะฮะที่ผมถ่ายในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์นะลองไปดูคลิปได้นะครับต้องบอกว่าโอ้โหกระแสตอบรับดีนะใช้เทคโนโลยีแพลตฟอร์ม GAC ก็ทำราคาได้นะครับแล้วก็ช่วงล่างดีไซน์ความเป็น Toyota ยังไงคนก็ trust เรื่องของส่วนของแบรนด์ที่เป็นความเป็นญี่ปุ่น มาถึงตรงนี้หลายคนก็คงถามว่าเอ้าแล้วญี่ปุ่นไม่ทำตลาดรถไฮบริดแล้วเหรอบอกเลยว่าวันนี้ญี่ปุ่นก็ยังคงทำตลาดรถไฮบริดอยู่นะครับเพราะว่าไฮบริดเทคโนโลยีในช่วงเปลี่ยนผ่านแบบนี้จากยุคของรถน้ำมันไปสู่ยุคของรถยนต์ไฟฟ้านะครับเพราะเชื่อผมเถอะว่าไม่มีใครวันนี้จะซื้อรถสักคันหนึ่งซื้อแต่รถน้ำมัน 100% นะอย่างน้อยๆต้องเป็นรถไฮบริดนะฮะซึ่งไฮบริดเองก็อยู่ในบ้านเรามาร่วม 15 ปีแล้วนะครับก็ถูก prove ถูก confirm ความเชื่อมั่นนะอู่ก็สามารถซ่อมได้และโดยเฉพาะค่ายญี่ปุ่นเองที่มีบริการหลังการขายที่แข็งแรงหลายคนก็เชื่อมั่นถ้าเทียบกับรถไฮบริดญี่ปุ่นนะฮะที่มันมีทั้งเครื่องยนต์มีระบบไฟฟ้าอย่างไฟฟ้าค่ายจีนเองมันไม่ได้ซับซ้อนใช่ไหมอุปกรณ์มันไม่ได้เยอะซึ่งแต่พอมันเป็นไฮบริดเนี่ยมันต้องดูแลทั้งเครื่องยนต์ดูแลทั้งระบบไฟฟ้าหลายคนก็ยังไม่เชื่อมั่นสักเท่าไหร่นั้นนะนี่เคยกลายเป็นตัวชี้ขาดนะก็คือเรื่องของบริการหลังการขายนี่เองนะครับซึ่งค่ายจีนนะหรือผู้มาใหม่นะฮะยังมีจุดอ่อนนะยังมีความไม่พร้อมในหลายมิตินะอย่างที่เราเห็นข่าวนะเนต้ายื่นล้มละลายในประเทศจีนนะครับหลายคนก็สั่นคลอนว่าเฮ้ยซื้อรถสักคันหนึ่งอยู่กับเรานะ5 ปี 10 ปีเนี่ยบริษัทแม่จะล้มไปเมื่อไหร่นะเพราะวิธีการทำธุรกิจแบบจีนนะมันเหมือนการทำธุรกิจแบบฉาบฉวยนะครับเน้นตีหัวเข้าบ้านเน้นขายเยอะๆในระยะสั้นเน้นโตแบบฉีดสเตียรอยด์นะแต่ในอนาคตมันไม่ได้โตแบบยั่งยืนมันโตสักพักมันก็เฉานะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องของอุปสรรคนะครับการภาษีนำเข้าเรื่องของการบริหารสต็อกอะไหล่นะครับแล้วก็ห่วงโซ่อุปทานเพราะอย่าลืมว่าญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ในบ้านเราเนี่ยเขามาตั้งฐานในการผลิตชิ้นส่วนอะไหล่นะทั้งตัวเขาเองนะครับซัพพลายเออร์ tier 1 tier 2นั่นทำให้เขาเนี่ยแข็งแรงเรื่องของอะไหล่บริการหลังการขายซึ่งหากเทียบกับค่ายจีนนะฮะวันนี้ต่อให้มีโรงงานก็ตามนะครับรถชนนะฮะเกิดอุบัติเหตุอะไหล่ก็รอนานนะก็ยังไม่มียังขาดแคลนกันอยู่ซึ่งอันนี้แหละกลายเป็นตัวชี้ขาดที่ทำให้การกลับมาของค่ายญี่ปุ่นนะโดยเฉพาะ EV นะครับที่จะใช้สิทธิ์ FTA เข้ามาเนี่ยมันกลายเป็นโอกาสที่สามารถ turn กลับมาได้ท่ามกลางวิกฤตความเชื่อมั่นค่ายรถ EV จีนณวันนี้ ก็สรุปนะครับสำหรับหัวเราะที่หลัง <laughs> ดังกว่านะของค่ายญี่ปุ่นนะที่เดินเกม EV นำเข้าจากประเทศจีนนะไหนๆก็จับมือกับจีนอยู่แล้วนะครับในการผลิตรถ EV ทำตลาดในประเทศจีนวันนี้นะช่วยสเกลนะแล้วก็ทำตลาดพวงมาลัยฝั่งขวามาขายประเทศไทยหน่อยจะเป็นไรนะไหนถ่ายขายลูกค้าได้มากขึ้นทั้งไทยทั้งออสเตรเลียแถมวันนี้นะมาเล่นเรื่องของจุดอ่อนอย่างค่ายจีนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของบริการหลังการขายเลยก็ว่าได้นะญี่ปุ่นบอกว่าฉันไม่ต้องมาทำวิดีโอ พาไปคลังไปดูอะไหล่ล้านชิ้นไม่เห็นต้องทำอย่างนั้นเลยเพราะวันนี้นะฮะต้องบอกว่าผู้บริโภคชาวไทยเชื่อมั่นค่ายญี่ปุ่นว่าบริการหลังการขายเขาทำได้ดีนะทีมกับค่ายจีนที่ต้องมานั่งโปรโมทคลังนะอะไรมีเยอะแต่ทำไมชนเมื่อไหร่จะได้นะทำไมต้องรอเป็นเดือนนะนี่ก็เป็นคำถามที่หลายคนยังไม่เชื่อมั่นค่ายรถน้ำใหม่ที่เข้ามาพิสูจน์ในตัวเองเข้ามาพิสูจน์ตัวเองในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับก็ต้องมาติดตามกันดูแต่ถือว่าเป็นการกลับมาของ EV ญี่ปุ่นอย่างสมศักดิ์ศรีนะถึงจะแม้ราคาแพงกว่าค่ายจีนหน่อยนะครับแต่มันเป็นค่าความสบายใจที่ผมว่าหลายคนยอมจ่ายได้นะโดยเฉพาะสาวกแบรนด์ญี่ปุ่นทั้งหลายเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับการหัวเราะที่หลังดังกว่านะรถ EV ญี่ปุ่นจะเข้ามาตลาดในบ้านเราแล้วโดยใช้สิทธิ์ FTA คิดเห็นยังไงแสดงความเห็นตามคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยหรือถ้าใครชอบแบรนด์ไหนนะก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับแต่ถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะจะมาเล่าสู่กันฟังอีกนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ